ขึ้นเองได้ก็ต้องลงได้ ลงได้ไหม ไป จะไปลงตรงไหน เอาที่ตัวน้อย ดูที่ ลงมา ตัวก็ดำ คนเราโตแล้วอ่ะ ก็ต้องรู้จัก ฝึกทุกอย่าง ให้เป็น ขึ้นได้ก็ต้องลงได้ใครจะไปช่วย เอาลงมา อันนี้เจ้ากระรอก ดูที่เจ้ากระรอกจะไปช่วยน้องแบบไหน เจ้าเงินไปเอาลูกลงมา ไปแล้วนู่น ขึ้นได้ก็ต้องลงได้สิ ลูกแมวเจ้านำโชค เห็นเขาขึ้นไปได้เขาก็ ขึ้นตามพอขึ้นไปแล้วก็ลงหาที่ลงไม่ได้ไม่เคยขึ้น ขึ้นครั้งนี้ครั้งแรก เอาไปลงมา มาลงมา ลงได้ไหม นั่น <laughs> โอเค ลงได้แล้ว สุดยอด